คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา ให้การรับรองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ ในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทย และเข้าพบปะหารือกับคณะกรรมาธิการ เมื่อวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม 2556 ณ ห้องประชุมหมายเลข 2503 ชั้น 25 อาคารสุประพฤติ นายวันชัยสอนสิริ ประธานคณะกรรมาธิการ พลอากาศเอกวิรวิทย์คงศักดิ์ รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่ 1 นายประสานมฤคพิทักษ์ รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่ 3 และโฆษกคณะกรรมาธิการ และศาสตราจารย์วิรัต พานิชพงศ์ กรรมาธิการ ร่วมการให้การรับรองนายอิบราฮิม อิสเมล อิบราฮิม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือสาธารณรัฐแอฟริกาใต้และคณะ ในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทย และเข้าพบปะหารือกับคณะกรรมาธิการ โดยนายวันชัยสอนสิริ ประธานคณะกรรมาธิการเป็นผู้กล่าวต้อนรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือสาธารณรัฐแอฟริกาใต้และคณะ และกล่าวแสดงความเสียใจต่อการจากไปของนายเนลสัน แมนเดลา อดีตประธานาธิบดีผิวสีคนแรกของประเทศแอฟริกาใต้ด้วยวัย 95 ปี และคณะกรรมาธิการได้สอบถามและแลกเปลี่ยนทัศนะในประเด็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลแอฟริกาใต้ในด้านการต่างประเทศ และประเด็นการปรองดองของประชาชนในประเทศ ทั้งในประเทศแอฟริกาใต้และประเทศไทย ทั้งนี้นายอิบราฮิม อิสเมล อิบราฮิม เป็นผู้มีบทบาทสำคัญต่อการกำหนดนโยบายต่างประเทศของแอฟริกาใต้ เพราะยังมีตำแหน่งเป็นหัวหน้ากิจการต่างประเทศของพรรคสมัชชาแห่งชาติแอฟริกา ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลของประเทศแอฟริกาใต้